แล้ว <laughs> ใส่รองเท้ารอแล้ว แสดงเปียก กางเกงเปียก
แม่หนูเล่นสไลเดอร์ได้ไหม
<laughs>
ถามเขาอยู่ค่ะว่าเป็นอะไรคะมดกัดหนู วันนี้ก็มีงอแงนิดนึง ตอนเช้าเหรอคะ แล้วก็ช่วงช่วงทานข้าวเขาก็จะทานแต่ไข่เจียว
สวัสดีครับ
อย่างอื่นไม่ไม่แตะเลย
ทำไม ขี่เหรอ
ค่ะฉี่
อ๋อไปเมื่อเช้าลืมให้
โดนกางเกงก็เลย
อ๋อวันนี้ลืมฉี่ครับ หนูฉี่เหรอลูกเมื่อเช้าป้าพาลืมฉี่ได้กางเกงใหม่เลยรองเท้าใหม่เลย
มีรถด้วย
ฮะ
มีรถไถนา
มีรถไถนาด้วยเหรอ
คุณครูมีรถไถนา
เออโรงเรียนพลอยนะ
โรงเรียนทอย
มีรถไถนาด้วย โอ้ แล้วเล่นสไลเดอร์ไหมวันนี้
เล่น
อ๋อได้เล่นนะ คุณครูให้เล่นเหรอ
เล่น
โอเค เล่นก็เล่น อ่า แล้ว
เล่นชอบกระโดด
อ๋อกระโดดด้วย
ใช่
กินอะไร กินน้ำส้มไหมพ่อซื้อน้ำส้มตลาดมาให้ กินไหม
อันเดียวเหรอ
อันเดียวให้พ่ออย่างเดียว กินไหม พลอยขี้หรือพลอยฉี่วันนี้
คอย เกี่ยว
เยี่ยวอย่างเดียว อ๋อ โดน โดนรองเท้ากางเกง โดนกระโปรง อาจจะพ่อเปิดให้กิน
เดี๋ยวก่อนน้ำพลอยเอาออกก่อน
สนุกไหม
สนุกเล่นกับเพื่อนสนุกเลย
อ๋อ เล่นกับเพื่อนสนุกเลย อ่า น้ำส้มมา อ่า ดิ้งน้ำส้มก่อน โอเค เป็นไง อร่อยไหม ขี้ไหม
อร่อย
เข้าปั๊มไหม เข้าปั๊มไหม ไปดูปลาไหม
ไป
ไป อะไรนี่
รถจองอะไร
รถอะไรนี่
รถตักดิน
รถขนรถเกี่ยวข้าวมั้งเนี่ย
ใช่รถขนเกี่ยวข้าว
ใช่ มันแก่แล้วเหรอ รอดูรถไฟเนาะ รอดูรถไฟค่ะบ่ายสามโมงครึ่ง
มันตกแล้ว มันตกแล้ว
<laughs> ลา
มาตรงนู้นไปตรงนู้น
ทางไหนมาจากอุบลเหรอ มาจากอุบลบ๊ายบายด้วย
ใช่
มาแล้วรถไฟมาแล้วหนุนรถไฟมาแล้วเนี่ย
นู้น
คุณป
ไป
ู
จากทางนู้น
รถไฟมาแล้วกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อยไม่ได้กรี๊ดนานละ ฮ่า เสียงไม่ออกเลย ปี๊ดปี๊ดไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหนเนี่ยไปโคราชนะเนี่ย ไปโคราชไหม
ไปโคราชแล้วไฟไปคันว่า
ไปโค ไปโคราชเหรอ
อืม
ตดปุ๊บป้าถึงไหน
ถึงบุรีรัมย์
อ๋อถึงบุรีรัมย์มีรู้จักบุรีรัมย์ด้วย
ใช่
ไม่ถึงโคราชเหรอ
ไม่
ไปแล้วหนูเห็นรถตูดอะ ดีใจไหมวันนี้ สามโมงครึ่งเนาะ รถท้องถิ่น
รถท้องถิ่นไปแล้ว
ไปแล้วรถท้องถิ่นไปโคราชตดปุดป้าถึงราชบุรีตดอีกทีถึงไหน ถึงไหหลำเหรอ
ถึงไหนจะไปแล้ว
เหรอเอ๊ แวะดูปลาที่ปั๊มปตทจ้ะ <laughs> ไม่รีบเนาะบ่ายสามโมงอากาศยังร้อนอยู่เลย ยังไม่อยากเข้าบ้านร้อน ไหนอุ้ยพลอยปลา
ปลายืดได้เลย
โอ้เยอะแยะเลย
ปลายืดได้
เอาไปเลี้ยงที่บ้านเราได้ไหม
ได้
ได้เหรอ ได้เหรอตัวสวยเนาะ
ช่วยช่วยช่วยเลย
สวยเลยตัวใหญ่เลยงามเลยเนี่ย
สองอันเลย
อร่อยไหมธันดาริน
อร่อย
ของธันดารินอร่อยเหรอ
กัดตรง
อร่อยอร่อยไหมถามเก่ง อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ไป
ไหนปั่นจักรยานไงพี่ก็ปั่นจักรยานกลับบ้านไง
เขา อะไร
ไหน
อะไร
จักรยาน
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
อ๋อมอเตอร์ไซค์โอเคโอเค มอเตอร์ไซค์
ไปกลับบ้านแล้ว
เออ ไม่เหลือนะของเราอ่ะ
เลย
เดี๋ยวนี่แพ้มานี่เลย
มานี่
มามากินฝรั่งให้ดูด้วย
กินพลังด้วย
ใช่ นอนแล้วเหรอ
นอนเลย
นอนแล้วนอนกินแล้วมันทำอะไรน่ะ แพะมันเป็นอะไรอ่ะพลอย
แค่มันเป็น
มันคันมั้ง
ทำ
เออ